ขนมจีนเขียวหวานลูกชิ้นปลาแซลมอน และเขียวหวานของเราเขียวเป็นพิเศษ เคล็ดลับคืออะไรเดี๋ยวไปดูกัน ฟิน ตัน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 วันนี้รสมือเมียอะไรอีกแล้ว กับขนมจีนเขียวหวานลูกชิ้นปลาจัมโบ้แล้วก็ ปลาแซลมอนด้วยและเขียวหวานของเราเขียวเป็นพิเศษ ใช้วิธีการเพิ่มสีตามธรรมชาติเคล็ดลับคืออะไรเดี๋ยวไปดูกัน ใส่เกลือเอาไว้แช่ผักไม่ดำ ลูกชิ้นปลาจัมโบ้ แซลมอน กะทิ
พริกแกงเขียวหวาน ของน้ำใจเราชอบเพราะมันอร่อยแต่ว่ามันไม่ค่อยเขียว
ใส่เกลือให้มันสุก
ไม่ จริงๆอ่ะก็คือต้มให้มันสุก
ลองกันด้วยกันนี้ ใส่น้ำเข้าไป
ความเข้มข้นนิดนึง เหลือจากมันก่อน ใส่แล้วก็กดให้เขาจมๆลงไป ไอ้ส่วนที่มันโผล่มามันจะดำ
ผักเพิ่มเนี่ยไปทำยังไงให้มันเขียว
แล้วว่า จริงถ้าจะให้ดีต้องปั่นให้มันเนียน
แซลมอน ใส่สีส้มด้วยส้มเขียว เขียวหวานลูกชิ้นปลาแซลมอน
ปลากระเป็นแซลมอน พริกลูกโดดขี้หนู ใส่หู
ถือว่าเป็นเขียวหวานที่เจ้มจนจริง ดู ชิ้นจัมโบ้ เทียบกันหน้าใหญ่จริง แซลมอน เผ็ดกับมะเขือก่อน ฟินลูกชิ้นปลาจัมโบ้ ลูกโดด รสมือมีมือนี้ อร่อยโดนใจ ผู้กินกับ